วันนี้ผม แม่ทัพแล้วก็ท่านรองแม่ทัพผบกองกำลัง ที่ปรึกษาแล้วก็ ในส่วนของบกองทัพได้เดินทางมาเยี่ยมนะมาให้กำลังใจมาดูการ
ตามภารกิจ ห้า ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก
เรียน แม่ทัพภาคที่สามผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สามและคณะที่เคารพ กับผมพันเอกปิยพงศ์พรดาผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสอง
ในห้องมีสององค์นะ ที่บ้านองค์นี้องค์ที่สี่อ้าวดูแลกำลังพล ได้มาก
แม่ทัพภาคที่สาม เอา ออกหน้า ยับ ยับอก อึ๊บ
กรมทหารพรานที่สามสิบสอง กำลังพลทหารพรานทั้งห้ากองร้อย วันนี้แม่ทัพ ได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมพวกเรา อุตรดิตถ์ที่พวกเราปฏิบัติหน้าที่อยู่เนี่ย มันมีการป้องกันชายแดนก็เป็นหน้าที่หลักของพวกเราอยู่แล้ว ส่วนผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสองผู้บังคับกองร้อยหรือส่วนเกี่ยวข้องต้องไปดูแลกำลังพลให้เรียบร้อยทั้งเรื่องสวัสดิการทั้งเรื่องสารพัดเรื่องความเป็นอยู่วินงวินัย ครับ
เอาเอา ออกหน้า ยับ ยับอกอึ๊บ ไม่ลง
ของร้อยทหารพรานสองสองห้าครับ แต่กับข้าว นะ เอ๊ะอยู่ฐานไหนฐานไม่โดนร้อยสามสองสองครับไปอยู่ด่าน แล้วเทศบาลมา ตก นึกว่านึกว่าแยกเลย